เลี้ยวซ้ายไปเมืองเฟืองส่วนเลี้ยวขวานี่ไปทางหมายเลขสิบสามครับซึ่งเป็นทางเก่าที่จะเดินทางจากเวียงจันทน์ไปวังเวียงครับ
ทางแยก โอ้นี่นี่นี่
ทางแยกไปเมืองเฟืองครับ เดี๋ยวทีนี้ครับเราจะไปกินข้าวเที่ยงที่เมืองเฟืองเลยครับ เพราะว่าจากนี้ไปเมืองเฟืองนี่น่าจะบ่ไกลประมาณสามสิบกิโลครับ เราขายผลไม้ครับหมากเงาะ
ขายมังเงาะ
หมากเงาะพี่น้องเอ้ย
พิงกี้กินบ่พิงกี้
หมากเงาะ
อ่าอ่าเก็บบรรยากาศหน่อยหนึงโอ้มังเงาะคืองามแต่แป๊บนึงเด้อโอ้
สบายดีไหมครับ หมากเงาะขายได้ไหมหมากเงาะนะ
ขายโล
เอาโลนึงเอาโลนึงสิบแปดพันกีบ เดี๋ยวซื้อมะเงาะไปกินระหว่างทางครับแกงง่วงครับ แม่ค้าขายทุกมื้อเลยวะ
โดยขาย
ผลไม้ระหว่างทางครับให้เทอรี่ลงไปซื้อครับผมอยู่บนรถครับพี่น้อง
ไป
หินเหิบนี่แหละ
โอ้
แซ่บวะแซ่บวะ
ของลาว
ของลาวเนาะ
เอาซื้อน้ำเพิ่นมาขายโต
โดย
ไปเมืองเฟืองนี่ไกลบ่เจ้าประมาณจักกิโล
อันบ่ไก่
ไกลเหรอ
แต่ว่าเป็นทางเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นทางยาง
ทางยางไปเลยวะว้าว
ใจเด้อ
มะเงาะหลายๆครับ
เห็นขายตลอดเส้นทางเลย
ครับ สาวหินเหือบขายเงาะ สาวหินเหือบขายเงาะอันนี้น่าจะแม่น้ำเล็กบอกหัวหน้านี่
เจ้าไม่ละ มีด่าน
ด่านตรวจ
ตรวจตราของตำรวจเนาะ
ครับ ด่านตำรวจ ด่านตำรวจกวดคนเข้าเมือง จราจรพี่น้องเอ จราจร ไปกันต่อครับขึ้นมาตรวจเฮาครับเมื่อกี้นะ
เพิ่นสิตรวจขากลับเพิ่นว่า <laughs> ขากลับจังสิตรวจ
บอ <laughs> ครับนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้มาเที่ยว เส้นทางเมืองเฟืองครับเมืองเฟือง ก็จะอยู่ในเขตเมือง หินเหือบอยู่ครับ สามสิบกิโลจากเมืองหินเหือบสู่เมืองเฟือง เมืองที่มีวิวทุ่งนาธรรมชาติและกับภูเขาหินปูนสวยงามครับ ส่วนที่เที่ยวนี่ บ่อนใดงามๆเนี่ยนี่ผมยังบ่ฮู้ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งดูปลายทางพุ่นละครับ เพราะว่าเฮามานี่เราบ่ได้วางแผนมาเด้ครับ อยากมาก็คือมาเลยครับ ทั้งไข่ปลาคนไหน
ป่า
ร้านอาหาร ริมน้ำครับริมน้ำ ร้านคาราโอเกะ ที่เมืองลาวเนาะทุกเมืองนี่ภูเขาหลายหน่อยเนาะ ขอบคุณนะครับพี่น้อง
พิเศษเป็นภาคเหนือเนาะ
ทางเทิงเป็นวัดในหัวหน้านี่ นี่ครับพี่น้องทางเทิงเป็นวัดครับ
อ๋อ
หมู่บ้านระหว่างทางเจ้าบ้านอย่างไร
ตลาด
โอ้พี่น้องครับตลาดข้างทางครับ
จอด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 แบบนี้จอด
ปลาลายเนาะคุณนาเนาะ
จอดโอ้ปลาไหลลง
ไปชมบรรยากาศพี่น้องเลย
แบบนี้นะต้อง ส้ม
วิธีลาวครับวิธีลาว พี่น้องครับตอนนี้ผมก็อยู่เส้นทางที่จะไปเมืองเฟืองครับพอดีเห็นตลาดขายของข้างทางกันเลยแวะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเลยให้ เอฟ ซี รับชมมานะว่าเพิ่นขายอย่างแน่นะเรือเรือไปไกลๆครับ รู้สึกว่าจะเห็นปลาขายห้อยขายหลายๆพี่น้องเลย สบายดี อันนี้บ้านอย่างเนาะอันนี้
อันนี้หวาอันนี้ปลาไหนนี่ปลาเคิง
อันนี้ปลาในปลาเครื่องเนาะ
ปลาเพียอยู่ถังกับมี
อันนี้บ้านในนางบ้านใดเนี่ยซื้อบ้านนะบ้านใด
นี่บางเมี่ยง
บ้านขอนพุก
เมืองเฟืองเหรอวะนี่
แม่ละ
แม่นแล้ว
โอ้อันนี้เมืองหินเหิบ
โอ้ หินเหือบเนาะหินเหือบพี่น้องเอ้ย
เมืองเหนือปะ
โอ้พี่น้องเอ้ยปลาเครื่องตัวบ่ใหญ่แม่ง
โดย เด็กอยู่พี่กับมี
ลาแห้งพี่น้องเอ้ยปลานะ สาวเมืองหินเหือบขายปลาเนาะ ปลาปลายังกันนี่ฮะ
ปลาเพีย
ปลาเพียเนาะขายโลเท่าใดแม่ค้าอันนี้
โลเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบพันกีบ
แต่สวัสดิ์ปลา
ปลาเคิง
ปลาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
กิโลเท่าไหร่ปลา
นี่
กิโลละแสน
โลแสนเนาะ
นี่ปลาอันนี้โลละแส้น
โอ โลแสนกีบเนาะ
นี่ปลา
เจ็ดสิบ
โดยเนาะปลาถุงน้อยนี่เด้นี่
อันนั้นว่าโลสามสิบห้า
อันนี้โลแปดสิบ
โลสามสิบห้าพันกีบอันนี้ปลาสะแงงหน่อยเนาะ
เจ้า ปลาสิแยงโลห้าสิบอันนี้โลแปดสิบ
เอาบ่หัวหน้าจากถุงหนึ่งบ่
เอาสวยเด้ ปลานี่แซ่บแต่ทอดนี่
ที่มีบอลเฮ็ดกินบ่วะน่ะ
อันนี้โลนึงแปดสิบ
เอาไปโรงแรมและปิ้งสู่กินพี่น้องเอ้ย
นี่เอาปลานี่เอาไปปิ้งเอาปลานี่แหละนี่
สวดปลาเนาะ
สะออนปลา
อยากได้ปลาเนอะ
เอาไปจุ่มไปนั่นกับปลานี้
ขอเบิ่งซะก่อนขอเบิ่งซะก่อน อันนี้ก็ปลาวะอยู่นี่เนี่ย
แม่น
อยู่ถัง
โอ้
อยู่นี่บ่มีน้ำก่อน
อยู่นี่อยู่นี่
ปลาพี่น้องครับปลาเต็มเลยไหมนี่
เฮ็ดหยังเฮ็ดปัววะ
ปลานิ่นปลานิ่นธรรมชาติ
เอาตัวนี้ได้บ่ตัวใหญ่นี่ตัวเดียวนี่ได้บ่
บ่มี
บ่มีเนาะโอ้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกวะนี่ฮะ
ไม่วิของงาน
เฮ็ดไม้วิ่งเนาะ
ไม่วิเฮ็ดไม่วิ
เฮ็ดยูคาเฮ็ดยูคาพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่ถังนี่นะนี่ปลาไหน
ฮะ
ปลาไหนปลา
ลายลายลายมีลายห้า
อันนี้ปลากดวะนี่ฮะ
เจ้า
โดย
ถุงเท่าไหร่แม่ค้าอันนี้
แปดสิบแปดโลนะ
แปดสิบ
แปดสิบพันกีบเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะถุงนึงเนาะนี่แหละ
ตัวนี้โลสามสิบห้า
ตัวนั้นบ่หรือปรากฏ
เอาตัวนี้ดีกว่า
มักตัวใดมักตัวนั้นบ่โอเค
เมื่อเขาเซอร์น้ำก้อนให้
เออ โอเค ตัวนี้จะกีบนะตัวนี้นะลืมละ
โลหนึ่ง
โลหนึ่งเนาะ
เอาตรง
จะกีบฮะ
สามสิบห้า
เอาสาม
สามสิบห้าพันกีบ
สามสิบห้า
เดี๋ยวซื้อปลาเมื่อกี้เทือไปปิ้งพี่น้องเอ้ย สามสิบห้าพันกีบ
อ่าก็เถอะมันไม่น่าพูดก่อนนะบอกว่าหมดแล้ว
เราเบิ่งบรรยากาศอาหารข้างทางครับพี่น้อง ยังอยู่ในเขตเมืองหินเหือบอยู่ไอ
เจ้าเจ้า โอ้คิดว่าฮอดเมืองเฟืองแล้วยังเนาะ
ยังบ่ฮอดแล้วยังบ่ฮอด
<laughs> ยังหิน
ยัง
เออ
เหิบอยู่
สาวสาวสองลักว่ะ
ยังยี่สิบสองหวะ
อันนี้ปลาจากน้ำลีกวานี่ฮะ
แม่นแม่นแหละ
โดย
นี่ครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
อืมตัวนี้เนี่ย
ครับ
กิโลละแสนเนาะ
แม่นนะ
โดยโลละแสน
ปลาเคิงโลละแสนปลาเพี้ยโลละแปดสิบพันกีบครับนี่ครับ
แต่มีเงี้ย
จะกินจิ้มจุ่มข้างใน
เออ
เอสซอยจุ่ม
มาที่หน้าได้ต้องเอาหมอมานำที่หน้านะ
เอาหมอมานำเลยเนาะ
แม่นแล้ว อันนี้ฝากไปก่อนเลยเดี๋ยวย่างเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะจะมาเอาเด้อ
โดย
ปลาจากน้ำลึกครับพี่น้องลายขนาด
สี่ห้า เป็นขายปลาทั้งนั้นเลย
ปลาเพี้ยปลาในแล้วก็มีปลาลาดนี่ครับปลาลาดปลาบูก็มีครับปลาบู
อืม ปลาบูอันนี้ปลาบู นี่ครับปลา
โอ้
โอ้นี่ตลาดเนาะเราก็กินมา
ลายเนาะปลาบูเนาะบ้านเจ้าเนาะ
หลาย
ปลาปลาปลาทั้งนั้น
สาวหินเหิบขายปลามีตัวใหญ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ
ไปหาอยู่น้ำใดน้ำอยู่นี่หวะ
แม่นหาน้ำ
น้ำหยังอันนี้
อันนี้ปลาไหลมองวะนี่ฮะ
เพิ่นเอิ้นว่าน้ำหยัง
อันนี้ของห้องน้ำลีกอีกธรรมศาสตร์
โอ้ธรรมชาติปลาพี่น้องเอ้ยลายแห้งครับ
ปลาธรรมชาติปลาน้ำลีก เดี๋ยวสมเราพามาเบิ่งอีกร้านต่อมา เฮ้ยปลาสูตรบ่นี่
ปลาสูตรปลาในครับ
อ๋อตัวใหญ่แท้
ปลาสูตรปลาในตัวบักใหญ่แม่นี่
ปลาสะออน อืมปลาสูตร
มักเล็บไม้ก็มีเนาะมักเล็บไม้นี่
คือตัวยาวแท้อืมยิงเอาได้นี่เนาะ
ครับ
จุดยิงเอาอืม
โอ้นี่ปลาไปยิงมาเนาะนี่เนาะ
ได้ห้อยยิง
หัวยิงไปเลยนี่
<laughs>
สบายดีไหมคะสบายดี ปลาหลายเนาะไหมคะเนาะ
หลายครับ
ปลาเพียปลา
ปลาเพี้ยและหลายครับ
กดปลาในหุ่น
ปลาในก็มีเนาะ
ปลาในก็มี
อ่าพี่น้องครับได้เวลาเดินทางไปต่อครับพี่น้องไปเที่ยวที่เมืองเฟืองครับ ตอนนี้ก็ทางนี่ สะดวกสบายครับเป็นทางลาดยาง อีกประมาณน่าจะประมาณสามกิโลจากฮอดตัวเมืองเฟืองครับ ระหว่างทางก็จะมีหมู่บ้านต่างๆครับพี่น้องก็ถือว่า บัวเปี้ยวครับบัวเปี้ยวเส้นนี้นะครับ รถตู้จากเมืองเฟืองกลับไปยังเวียงจันทน์ครับ ข้างหน้าข้างหน้าราคาหน่อไม้ครับหน่อไม้
โอ้
หน่อไม้บ้านหินเหิบ
เมืองหินเหิบยังขึ้นกับเมืองหินเหิบอยู่เนาะ
แม่นนะครับหน่อไม้ไร่เนาะ พี่น้องครับหน่อไม้ครับ หน่อไม้ไร่ ยังอยู่ในเขตเมืองหินเหิบอยู่ครับพี่น้อง
รถเที่ยวทางหน่อยเนาะบ่พูดเนาะ
ครับ รถบรรทุกนี่น่าจะบ่มีเลยนะมั้ง
มีแต่รถส่วนตัวของชาวบ้านเนาะ
แมน
ที่เที่ยวทาง
แล้วก็จะเป็นรถคนที่มาเที่ยว ร้านขายเครื่องระหว่างทางครับ น้ำมันหลอดก็มีเด้อน้ำมันหลอด
เออน้ำมันหลอดป่ะ
น้ำมันขวดอะนะ
อ่า เมืองเฟือง
นายด่านนายด่าน ทางกันอยู่ตามภูเขาเนาะไอ้บ่กับบ่สูงเนาะขี่ได้สบายเนาะรถเนาะ ทางบ่ชันเนาะ
มีแต่คดเลี้ยวเนาะ
แม่นแล้วครับ
มีแต่คดเลี้ยวแต่บ่สูง
เส้นทางสู่เมืองเฟืองในเขตแขวงเวียงจันทน์ มีร้านค้าเรื่อยๆหน่อยเนาะพวกผลไม้อะนะ
อันนี้ก็ร้านขายมังงออีกคือเก่า
แม่นมาเงาะมา
อ๋อ
แก้วมังกร สายน้ำลิกครับ อันนี้เข้าให้เนาะไอ้เนาะทั้งภูเลย
โอ้ เขาให้
เข้าให้ ภูเขานี่มันจะต่างจากทาง เมืองโลซานเนาะเส้นนี้นะ
อ่าเจ้า ทางนี้จะต่ำกว่าเนาะ
แม่นละ พี่น้องครับน้ำไหลแห้งนะครับพี่น้องนี่ ทางกับมันจะมีทางที่เป็นดูเป็นบ่ออยู่บางช่วงแต่ก็ บ่ลำบากปานใดครับพี่น้อง ถือว่ามาง่ายครับ
น่าจะเป็นครัวเก่า
ครับ หัวเก่าแล้วก็ตัวนี้ซ่อมแปลงหากันแล้วเนาะ ถือว่ามาง่ายอยู่ครับพี่น้อง มาง่ายกว่าทางไปเมืองลงซาน หลายเติบเนาะ
ท่านผู้ชมนี่คือทางไปที่เมืองเฟือง อาจจะเป็นจุดนี้ที่หมู่เฮาว่าว่า มีจุดหนึ่งที่เพิ่นยังบ่ทันได้ปูยางนะ
ประมาณห้าสิบเมตรเนาะ
ประมาณห้าสิบเมตร
ครับ
คือว่าส่วนที่เหลือก็คือเป็นเส้นทางปูยาง ถือว่าการมาที่เมืองเฟืองนี่แม่น ค่อนข้างสะดวกสบายถ้าว่าเอารถยนต์ส่วนตัวมา
เส้นทางลงเขาครับ บรรยากาศระหว่างทางนี่สวยงามแฮงครับพี่น้อง ราคาน้ำมันแล้วก็
น้ำมันหลายเนาะแถวนี้
แม่นละแม่นละ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวหลายแฮงโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์พวกทัวริงนะ เข้าสู่เขตเมืองเฟืองแล้วเด้อพี่น้องครับ
ชาวเมืองเฟืองยินดีต้อนรับ
นี่ครับ เข้าสู่เขตเมืองเฟืองแล้วครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ ไปเที่ยวเมืองเฟือง เส้นทางสู่เมืองเฟือง อาจารย์ถือว่าไกลบ่จาก เวียงจันทน์มานี่นะ
จากเวียงจันทน์มานี่ก็ ไกล ระยะหนึ่ง ก็บ่ถือว่าไกลหลาย
ตอนนี้จะเป็นสถานีไฟฟ้าบ้านดอน บ้านดอนครับพี่น้อง ทางกับมีจุดที่ลำบากอยู่ประมาณสองช่วงครับ อันนี้จะเป็นตลาดริมทางครับพี่น้องจะมีพวกบักนัดกับมะกล้วยขายครับ ของขายก็ถือว่าบ่หลายครับแม่นแม่น
ตลาดแคมทางก่อนฮอดเมืองเฟือง มีบักนัด มีบักแตง
โอ้วิวงามขนาดเลยพุ่น
อันนี้ขนมครกเอเชีย
โอเค สวนเมืองลาวครับ รถโดยสาร อาจารย์ตอนนี้เขาคิดว่าเขาอยู่ในตัวเมืองเฟืองได้นี่
เจ้า
นี่ครับพี่น้องเขามาฮอดแล้วครับเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวครั้งแรกในชีวิตที่เดินทางมาเที่ยวลาวกลางโซน
คิดว่าฮอดเมืองเฟืองแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
เมืองหินเหิบเมืองเฟืองครับ เดี๋ยวเขาไปกินข้าวเที่ยงเนาะ
เมืองเฟืองสวนกล้วย
นี่ครับ นี่คือบรรยากาศในตัวเมืองเฟืองครับ
สิบกิโลเมตร ฝนตกเนาะมาฮอดก็ฝนตกต้อนรับอากาศสุดเย็น
มาฮอดกับฝนตกเลย เอาแถวๆนี้แหละเราจอดเลยก็ได้
แถวนี้บ่
แม่นละ
นี่ครับเดี๋ยว
ให้ผมการเดินทางมาฮอดครับที่เมืองเฟืองครับอยู่สามแยก โอ้โหกลางเมืองเลยพี่น้องนี่บรรยากาศมาฮอดกับฝนตกพอดีครับเดียวแวะกินข้าวเที่ยงแล้วก็เข้าที่พักกันน้องเอ้ยหิวข้าวพี่น้องเป็นบรรยากาศร้านอาหารที่เมืองเฟืองครับเป็นร้านเฝอครับร้านเฝอนี่ครับ เฝองัววะหัวหน้า
เฝองัวเด้อนี่
เฝองัวเนาะได้หลายเนาะ อาหารเที่ยงครับแรกครับที่เมืองเฟืองครับ เฝอครับเฝอ
เนาะ
ส่วนแล้ว
ปรุงยังแน่เนี่ยมะเขือ
ใส่มะเขือใส่กะปิแล้วก็ใส่พริกเผา
ปีใส่พริก
ปลาแดกก็มาใส่เด้
เออบ่ใส่ปลาแดกเนาะ แปลกดีเนาะ
แม่นแล้ว
มักนาวก็บ่ใส่บ่
บ่ใส่แล้วบ่ใส่ใส่หอม
ใส่แล้ว
อันนี้จะเป็นพริกเผาไปเลย
เออเด้อ
โดยขอบใจ
อ่า
เอามาแวะร้านเฝอที่เมืองเฟือง
ไว้คนไทยเด้อเนาะ
พริกเผา
ไปเที่ยวมาลาว
มาเที่ยว
พริกเผาแล้วก็ใส่มะนาวครับมะนาว นี่เพิ่มความหอมเลยมะนาวนี่ ไอเทอรี่รู้สึกว่าเฝอที่เมืองเฟืองนี่เส้นมันจะน้อยนะนี่นี่
เส้นน้อยเนาะเส้นเส้นเล็กบ่ไทยเอิ้น
เออแม่นละ เส้นเล็กเส้นเล็ก
โอ้แปลกดีแปลกดี
นี่ครับ
แตกต่างเฝอจากอ่า
จะใส่มะเขือเคือนะพี่น้องนี่มะเขือเทศนะนี่นี่
อ๋อ
มันจะเพิ่มความความแซ่บนะมันจะออกส้มๆนัวๆแม่นแล้ว
ใส่ใส่ใส่ถั่วงอกด้วย มักอยู่บ่ถั่วงอก
ใส่แล้วใส่นี่ นี่คือเฝอพี่น้องเฝอเมืองเฟืองครับ
พี่น้องเฝอเมืองลาวเพิ่นจะกินกับทุเรียนเด้อ
มา
เพิ่นจะกินกับทุเรียนนะเฝอเมืองลาวนี่
อันนี้คืออะไร
เนี่ยทุเรียนเนี่ย
อันนี้
ถั่วถั่วมันเรียงกันนี่นะมันเรียง
อ๋อถั่วเรียนโอ้
ทุเรียน
นี่ครับ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนี่
อืมใส่ถั่วงอกจักหน่อยคักเลยบัดนี้
เดี๋ยวซิมครับซิมเบิ้ง
ใส่ได้บ่
สุดยอด
จอดเนาะ
แม่ค้าขาย
กำลังหิว
ถ้วยจักกีบแม่ค้านี่
นี่นะ
อ่า
นี่นะสามสิบพัน
ถ้วยสามสิบ
สามสิบพันกีบเนาะ
ถ้วยใหญ่เออถ้วยใหญ่สามสิบถ้วยน้อยสาม
อ๋อถ้วยใหญ่สามสิบ
อ๋อ
ห้า
ได้ครบแล้วบ่ ยังถ้วยหนึ่ง
อีกหนึ่งบ่
แม่น เพิ่นลืมข้อยแล้วบ่ภูมิข้อยบ่ได้กิน
สุดยอดของความแซ่บครับพี่น้องข้าขนาด ประเภทกินครับพี่น้องนี่
เออ บ่สบายมากมันว่า
อืม
กินส่ำดาดีเลยบ่เมาเลย แม่นบ่ ฮะ หือ ว่าหยัง คุณพี่ว่าหยังเกาะ
ทางด่วนหั้นนะ เล่นไว้แล้ว
เมาบ่ เพิ่นคิดว่าฮอดทางด่วนแล้วแล่นไวย้านเมารถ
หิวข้าว
ทางซื่อ ก็บ่ได้เมา
อันนี้คือบรรยากาศในตัวเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวครับแม่โขงออนทัวร์แล้วก็เต้ตลอนทัวร์แล้วก็นี่ครับเทอรี่ลาวทัวร์ครับมาฮอดแล้วเมืองเฟือง
เห็นตั้งไกล
ครับครั้งแรกในชีวิตครับ บรรยากาศน่าอยู่เนอะไอ้เนาะบ้านเนาะ
<laughs> ได้ฟีลชนบทดีเนาะ
ได้ feel แบบชนบทแม่นแล้วครับได้ feel ชนบท บรรยากาศนี่คล้ายๆเมืองจับปาสักเลยไอ้
อืม
แต่ที่เลยจับปาสักเลย ลงสีเข้านางแสงจันทร์พี่น้องเอ้ย อันนี้นะ เป็นเมืองที่เงียบสงบครับอยู่ตาม ชนบทก็มีภูเขาแล้วก็มีทุ่งนาจะวิวสวยงามครับ เราจะขี่เร็วหลายนะ จะขี่เร็วหลายเด้อ ขี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรากำลังขับรถตามหาที่พักครับ ที่พักนี้ครับพักอยู่แถวๆเขาเรียกว่าชานเมือง
ชานเมือง
เมืองแล้วครับส่วนชื่อที่พักนี้เขายังบ่ฮู้ครับ เพราะว่าทีมงานส่งมาเฉพาะ location ครับ ราคากับบริเพงในคนหน้าประมาณ
เจ้า
หนึ่งแสนสองหมื่นกีบ กับประมาณเกือบเกือบสามร้อยบาทเนาะวางอย่างนี้เนาะสองร้อยแปดบาทพี่น้องเอง แล้วอันนี้เป็นสามแยกของหน้าสามแยก
สามแยก
ไปซ้ายไปทางซ้าย อันนี้คือสามแยกเป็นชุมชนอยู่ในชนบทครับพี่น้องแล้วก็ เรากำลังจะเดินทางไปตาม จี พี เอส ครับเพื่อที่ไปหาที่พักโรงแรมที่เมืองเฟืองครับ ขี่ช้าๆเด้อก็จะฮอดแล้ว กำลังจะฮอดจุดหมายปลายทางครับ ร้านขายอาหารก็ถือว่าหลายหน่อยเนาะ เป็นร้านอยู่
อืม
ริมทางกันนะ น้องครับตอนนี้ก็กำลังจะฮอดที่พักครับ
น่าจะเป็น น่าจะเป็น บ้านพักข้างหน้านี่
น่าจะเป็นรีสอร์ทสูเดี๋ยวก็ สุนภาป่ะ
สุนภา
สุนภา
แม่นบ่
เอาตรงไปอีกครับ ตรงไปอีก ใกล้ถึงฮอดแล้ว เฮือนพักมณีไซสำดี
น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ สิงห์ดี
ราคาห้องนี่ สิงดีบ่
สิงห์ดี
เฮือนพักมณีไซสิงดี ราคาห้องพักคืนละแสนสองครับ
ตั้งอยู่ตีนภูเลยท่านผู้ชม
ครับ น่าจะเป็นที่พักใหม่เนาะคนนี้เนาะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหหน้าตาคุ้นๆสบายด
ทีมงานทีมงาน
สีบายดีสบายดี
พี่น้องครับ
โอ้คนดังจาก
นัด
หนีมาเมืองเฟืองยังเจอคนดังประดับดินอยู่ที่พักเดียวกันเลยพี่น้องเองนี่ครับ
เวียงจันทน์
ไปไปอยุ่ใส่ก็ต้องไปอยุ่ใส่ก็ต้องเจอกันเนาะเพราะว่าเรามีวาสนาได้ร่วมเดินทางนำกันเด้
นี่
สบายดีประดับดิน
โอเค โอเค
สบายดีสบายดี
สบายดี
ประดับดินมานี่กี่กี่มื้อแล้ว
มาได้มื้อสองมื้อละได้
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งที่พักแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศภายในห้องกันนะครับสำหรับที่พักที่ผมพักในมื้อนี้ครับจะเป็นที่พักเตียงเดี่ยวครับแต่ว่าการนอนนอนได้สองคนครับค่าราคาที่พักเนี่ยอยู่ที่คืนละหนึ่งแสนสองหมื่นกีบ
มีเฮือนแพจะมีเฮือนแพแล้วก็จะมีห้องอาหารแคมน้ำ
นี่ครับห้องนี้นะครับเขาจะนอนนะนี่
อ่าแคมน้ำ
อย่างนี้นะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะฝนตกน้ำมันไหลแล้วน้ำมันขุ่น
โอ้กุญแจนี่คนนี้
เจ้าเจ้า
ห้องสามเนาะ เราจะนอนห้องสามครับ
อ๋อนี่เออของสามเบอร์สี่พื้นที่
นี่ครับ ห้องพักสุดหรูอยู่ริมทุ่งนาครับ ครับนี่คือห้องพักคืนละหนึ่งแสนสองหมื่นกีบครับบ่ถึงสามร้อยบาทครับพี่น้อง เป็นห้องแอร์ครับห้องแอร์นี่ครับ ห้องนี่ถือว่ากว้างพอสมควรครับแล้วก็เบอร์ห้องน้ำพี่น้องเบอร์ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำกับประมาณนี้ครับพี่น้อง มีฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นครับ เดี๋ยวส่องดูบรรยากาศหน้าต่างข้างหลังครับมีอย่างนั้นนี่ โอ้จะเป็นป่ามันต้นครับพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศห้องนอนที่ผมจะพักคืนนี้ครับที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวก่อนไปหาเลาะไปทัวร์ไปเที่ยวธรรมชาติเบิ่งแพเบิ่งตูบตามลำธารน้ำลิบเพราะว่าผมมาจองที่พักที่เป็นแพ ลอยน้ำบ่ทันเพื่อนเพื่อนมันเต็มมานะคือจะมาเที่ยวที่อันที่เป็นแพตูบที่ว่าสวยๆนะต้องจองผ่านโซเชียลออนไลน์ล่วงหน้าด้วยครับ
เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่ง โยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์